มาเชียงใหม่ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิด ในงานวันแถลงข่าวที่ข่วงประตูท่าแพเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เรื่องการจัดวิ่งเมืองไทยเชียงใหม่มาราธอน ครั้งที่ สิบห้า เป็นอย่างไรเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ คณะกรรมการจัดงานยืนยันอย่างแข็งขันว่าปลอดจากโรคโควิดแน่นอน เนื่องจากมีการคัดกรองและลดจำนวนผู้วิ่งจากเดิม หนึ่งหมื่น คน มาปีนี้ลดเหลือ สี่พัน คน ทางฝ่ายการแพทย์ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลเชียงใหม่ ฮอสพิทอล จะมาดูแลร่วมกับกองสาธารณสุขเทศบาลนครเชียงใหม่อย่างแข็งขัน การจัดวิ่งเมืองไทยเชียงใหม่มาราธอนครั้งนี้จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ระยะของการวิ่งมีตั้งแต่ สิบ กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และ สี่สิบสอง กิโลเมตร นอกจากนักวิ่งจะมาพิชิตรางวัลสัมผัสความหนาว แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนปรารถนาอยากได้คือเสื้อ ซึ่งปีนี้เป็นลายสักหมึกขาลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาสวยมากนะครับ นางปริศนาปานพรหมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับนายวิเชียร เชิดชูตระกูลทอง นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเมตตา ร่วมกันแถลงข่าว
เสื้อแล้วก็รับ bib แล้วนะครับ ก็สำหรับบูธในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับ จะประกอบด้วยบูธของการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ที่จะให้คำปรึกษาด้านสุขภาพก่อนการวิ่งนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีการตรวจวัดสัญญาณชีพเตรียมความพร้อมต่างๆของนักวิ่งนะครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของรางวัลที่จะมอบให้กับนักวิ่งที่มาพิชิตความหนาวในวันนั้น
นักวิ่งจริงครับ เสื้อเรานะครับ จะมีลายอะไรบ้างก็แอบเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นเสื้อวิ่งที่ทุกระยะทางจะได้ และนางแบบคนต่อไปครับ เป็นเสื้อ First Finisher หญิงครับ นางแบบครับ ปีนี้ขอตัวไม่อยู่บนป้ายกองโจรครับ ปีนี้จะมีนางแบบมาอีกท่านหนึ่งน้องข้าวฟ่างครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ ห้าหกปีก่อนมาร้องไห้อยู่หน้าเส้นชัยอึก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 กับผมไม่ได้รู้จักครับเพราะว่าดีใจเข้าเส้นชัยร้องไห้อยู่นะครับ ก็น้องคนนี้เพิ่งมารู้จักเหมือนกันนะครับและนี่เหมือนกัน First Finisher ทำไมใส่กางเกงแดงล่ะเพราะว่าอะไรมันเป็นเสื้อที่ไปพิชิตมาราธอนมาแล้วใส่เท่ใส่โก้ใส่เยาะเย้ยเพื่อนใส่ ใส่ยังไงล่ะใส่ไปกินข้าวนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเท่หน่อยเห็นไหมครับ ผู้หญิงก็จะแอลแคล นะครับผู้ชายก็เท่หน่อยนะครับอันนี้เป็น First Finisher และ Finisher ธรรมดาครับ นางแบบของเรา ในปีนี้ก็แอบบอกไปเดี๋ยวหลังสิบเอ็ดนี้จะขึ้น ป้ายกองโจรสักสามสิบป้ายนะครับริมคลองชลประทานนะครับ คุณแพรก็จะเป็นนางแบบให้เรานะครับวันนี้เป็นนางแบบที่ไม่ต้องเสียค่าตัวครับเพราะเป็นนักวิ่งจริงทุกคนนะครับ First มาแล้วแล้วก็เป็น finisher ธรรมดามาแล้วนะปีนี้ก็ลงวิ่งอีกด้วยนะครับหลายคนก็จะเป็น pacer บางคนก็ลงสมัครเองด้วยซ้ำไปนะครับ finisher ผู้ชายครับใส่เท่ใส่ไปอวดใส่ไปฟิตเนสไปเย้ยเพื่อน เป็นไงล่ะซ้อมไม่ถึงเดิน เป็นไงล่ะรถขึ้นรถแดงกลับมาที่เราใส่ตัวนี้ไปเท่นะครับ
ธรรมของล้านนานำมาใช้และที่สำคัญกว่านั้นนะคะต้องเรียนแจ้งทุกท่านว่าในการวิ่งครั้งนี้นะคะเราเป็นการวิ่งแบบ New Normal ค่ะดูแลเรื่องของสุขภาพของทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เราจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆท่านได้นะคะนั่นคือจากการสืบสวนโรคของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะต้องบอกว่า
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว เก้า ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย